สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่เรื่องของม็อบนะคะ แต่เราจะทำการเก็บตกม็อบดำแดงเหลืองนะ หลังจากวันที่ สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ ตุลาที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ เราก็ได้เห็นไปแล้วนะคะ ดิฉันก็ทำคลิปออกมา สองสามคลิปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการ ชุมนุมเกี่ยวกับม็อบคณะราษฎรครั้งนี้ แล้วก็ม็อบเสื้อเหลืองผสมม็อบเสื้อแดงนะคะ ส่วนคณะราษฎรนี้เขาก็ยืนพื้นใช่ไหมคะ เขาเป็นประเภทม็อบเสื้อดำนะ ม็อบนักเรียนก็เป็นม็อบผูกโบขาวอย่างนั้นนะคะ ก็ก็ผสมปนเปกัน ซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นว่าสีสันนะเหมือนกับคนพวกนี้มีสีประจำตัวฮะหรือมีสีแห่งความ ความคิดคำนึงนะคะสีในอุดมการณ์นะ สีดำก็เป็นยังไงคะเหมือนกับการไว้ทุกข์นะ ความโศกเศร้าในสภาพที่ประเทศชาติเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วน สีแดงก็คือมาจากกลุ่มเสื้อแดงเดิมนะคะซึ่งตอนนี้ก็เท่าที่ทราบก็คือแยกเป็น สองกระจุกนะคะสองก๊กหรือสองเหล่าหรือสองอะไรก็ไม่รู้แหละนะคะก็มีทั้งเสื้อแดงที่เปลี่ยนไปเป็นเสื้อเหลืองนะคะแล้วก็เสื้อแดงที่เปลี่ยนมาเป็นเสื้อดำโอ้ นี่มันเปลี่ยนกันได้นะคะสีสีพวกนี้นะคะสีแห่งความพึงพอใจนะคะสีแห่งความเชื่อนะคะเพราะฉะนั้นในการชุมนุมนะปลดแอกทั้งหลายก็จะมีการผสมปนเปกันระหว่างสีสันนะคะตอนนี้ก็มีการปลุกวิญญาณเสื้อเหลืองออกมาอีกนะคะซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิญญาณเสื้อเหลืองนี้ก็ออกจะ พิเศษนะต้องพูดว่าพิเศษนะคะเพราะว่าอะไรคะ เวลามาเนี่ยนะคะได้เสื้อฟรีค่ะ ยังไม่ต้องจ่ายเงินเออหรือ สีอื่นก็อาจจะฟรีเนาะ เอ๊ะใครนะเนี่ยเป็นสปอนเซอร์พวกนี้แต่ที่แน่ๆคือเสื้อเหลืองเนี่ยนะคะเสื้อเหลืองเนี่ยสปอนเซอร์เด็ดขาด <laughs> นะคะไปเลยนะคะทำท่าแล้วจะเหมือนกับว่าเป็นของรัฐบาลรัฐบาลนะคะ เพราะว่าส่งยานพาหนะไปรับกลุ่มคนพวกนี้มานะคะ ใช้รถขยะรับ นะคะ ตลกมากเลยเอารถขยะไปรับคนแถมขึ้นทางด่วนอีกนะ อ่านะกทมบอกว่าเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บ้าบออะไรที่ไหน นะคะ คนขับรถ ขยะเนี่ย นะคะใครสั่งการให้ไปรับคนเสื้อเหลืองอ่านะคะ แล้วก็ มีการ ชิดแชทกันนะคะส่งทางไลน์ทางอะไรกันมากมายเลยกลายเป็นว่าได้คนละสามร้อยบ้างสองร้อยบ้างแต่ไอหัวคิวเอาไปเท่าไหร่ไม่รู้นะ นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีนะคะ วิญญาณร่างของกปปสนะเราคงรู้กันนะกปปสเนี่ยใครบ้างนะคะ มีมีใครบ้างที่หน้าตาเป็นแบบกปปสนะออกมา ผสมปนเปแต่ก็ยังคงเหลืองอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเหลืองก็ก็ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะนอกจากนั้นก็ยังมีคุณตำรวจ นะคะเจ้าหน้าที่ ทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาแต่งตัวแปลกแตกต่างกันนะคะบางทีก็เป็นสีกรมบางทีก็เป็นสีกากีบางทีก็มาสีส้มเลยนะคะสงสัยจะไป ท้าทายกับพวกเอ่อส้มเน่าส้มจางส้มธนาธรหรือส้มก้าวไกลอะไรเนี่ยอันนี้ก็คือเขาเรียกกันนะดิฉันไม่ได้ปรารถนาจะไปเรียกเขาว่าเป็นส้มเน่านะคะอันนี้เรียกเพราะว่ามีคนเรียกแบบนั้นนะคะ นอกจากนั้นพวกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ยังมีอะไรแปลกๆอีกนะคะเวลาเขามาปฏิบัติงานเนี่ยเขามีชุดนี่นะคะชุดของเขาก็จะต้องมีผ้าพันคงพันคอไม่ทราบเอามาทำอะไรเหมือนกันนะคะผ้าพันคอก็จะต้องเป็นสีฟ้านะคะโอ้โหแบบเก๋ไก๋มากเลยนะคะและสแมนตันน่าคือเหมือนกับว่า งานเนี้ยประเทศชาติเนี่ยจะต้องเสียเงินเนี่ยนะภาษีอากรจะที่ เอ่อขูดเลียดมาจากประชาชนเนี่ยนะคะเพื่อที่จะมาทำชุดเนี่ย <laughs> เห็นไหมฮะทำชุด นะฮะ police police เนี่ยนะคะก็จะมีสีฟ้านะฮะอันนี้มีอีกชุดหนึ่งเห็นไหม นี่ นะฮะ คุณตำรวจบ้างนะคุณทหารบ้างโอ้ยมีสีสันต่างๆกันเป็นความคละกัน นอกจากเรื่องสีแล้วเราก็มาคุยกันเรื่องของความมีอะไรมาตรฐานนะคะอ่า แรกเริ่มเดิมทีก็คือนายประวิตรเขาก็ออกมาบอกว่าโอ้ยพร้อมรับมือไม่มีปัญหาอะไรนะฮะทางตำรวจก็บอกออกมาว่าเป็นไงฮะประชาชนพวกปลดแอกคุกคามตำรวจรายวันโอ้โห คุณตำรวจนี่เป็นอะไรคะเนี่ยถูกประชาชนคุกคามเนี่ยโอ้โหนะฮะน่าเชื่อถือไหมเนี่ย ส่วนทหารก็ออกมาบอกว่าไม่มีไม่มีไม่มีหรอกไอ้ความคิดที่จะปฏิวัติไม่อยู่ในหัวคิดโอ้โหเชื่อว่ะ ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะนะคะตำรวจก็ยังออกมาบอกอีกว่าไม่ว่าจะม็อบเหลืองหรือม็อบคณะราษฎรก็อย่าทำผิดกฎหมายแน่นะคะเพราะถ้าทำผิดกฎหมายเนี่ย ตำรวจก็จะเอากับม็อบม็อบคณะราษฎรเท่านั้นเฮ้อ ม็อบเสื้อเหลืองตำรวจไม่ว่าอะไรนะคะนะเพราะฉะนั้นก็ระวังตัวกันให้ดีอย่างเช่นบอกว่าห้ามนอนค้างคืนนะไม่ให้ค้างคืน นะคะไม่ให้ปักหลักไม่ให้ตั้งเต็นท์นะฮะไม่ให้ทำอะไร นะขำตรงไม่ให้นอนค้างคืนเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับโอ้เป็นแบบ เอ่อชั่วคราวเหรอคะเป็นเป็นแบบชั่วคราวค้างคืนไม่ได้อย่างนั้นหรือเปล่านะคะเอ่อตอนนี้ก็เลยไม่ทราบว่าอย่างกรณีม็อบเสื้อเหลืองเนี่ยไม่มีการนอนค้างคืนเสม็อบเสื้อเหลืองเนี่ยเพราะอะไรคะ จ้างมาสองร้อย สามร้อยมาเดินกระนุบกระนับจ่ายเงินรับเงินเสร็จก็ไปค่ะกลับบ้านบ้านใครบ้านมันไม่ได้มีจิตวิญญาณของการมาทำอะไรเพราะฉะนั้นก็รับเงินแล้วกลับได้นะบางคนรับเงินแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดธรรมดาโอ้โห วิวัฒนาการเลิศหรูมากความเป็นสองมาตรฐานอีกอย่างหนึ่งที่น่าคิดหรือว่าน่าสนใจนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยดิฉันก็เก็บภาพมาได้นะคะอันนี้เห็นเลยนะคะว่าเป็น Facebook ของคนที่แต่เดิมก็คือหลวงปู่อิสระอะไรเนี่ยพุทธอิสระอะไรเนี่ยนะคะเพราะว่าตอนนั้นก็คือเป็นพระกปปสนะคะแล้วเขาก็ออกมาว่ามีโรงครัวพระราชทานนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยงงมากว่าทำไมถึงมีเช่นนั้นนะคะมีอาหารการกินมีโรงครัว พระราชทานแปลว่าอะไรตรงนี้นะคะไม่เข้าใจไม่แน่ใจว่ามันจริงอย่างนั้นหรือเปล่านะคะอันนี้เขาลงใน Facebook ของเขาเองนะคะอันนี้ดิฉันก็ไม่ได้ปรักปรำนะคะเขาลงเองค่ะดังนั้นถ้าที่เขาลงมันเป็นความจริงนี่ก็คือเป็น เป็นลักษณะสองมาตรฐานถูกไหมคะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะคะที่มารักษาการเหตุใดตำรวจจึงปล่อยให้เอ่อหรือนำรถยนต์พระที่นั่งนะคะเข้ามาในบริเวณที่มีคนชุมนุมทั้งที่มีเส้นทางอื่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนกับว่าเป็นการปฏิบัติการที่ไม่ชอบมาพากลนะคะจนในที่สุดเป็นไงฮะนายกประยุทธ์สั่งการมาเลยตอนนี้กลายเป็นว่ามีประกาศออกมาอีกแล้วประกาศที่ว่าก็คือนับจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะก็คือวันที่สิบห้าตุลานะคะเพราะว่าคณะราษฎรเนี่ยเขาก็นัดกันไปชุมนุมใหม่ที่ราชประสงค์นะคะกลายเป็นว่านายกประยุทธ์ประกาศออกมาให้เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นห้ามออกมานะคะ น่าสงสารมาก นะน่าสงสารนายกประยุทธ์มากเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้โอ้โหอายุก็ไม่เท่าไหร่นะคะเนี่ย อายุเพิ่งเกษียณมาเนี่ยนะคะแล้วก็เกษียณราชการมาเห็นบอกว่ามีเงินสะสมจากหลังจากเกษียณราชการตั้งหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะแต่ดูหน้าสิคะโอ้โห หมดสง่าราศีเลยนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอีทำเนียบเนี่ยที่ติดป้ายแดงเนี่ยไม่ทราบมีใครเสียชีวิตหรือเปล่าคะเนี่ย อ๋อหรือไม่ใช่ นะถ้าเสียชีวิตนี่มันป้ายเหลืองมั้งนะไอ้แถบๆแบบเนี้ย นะฮะเคยดูป่ะหนังฝรั่งอะเวลาที่เขามีคดีฆ่ากันตายเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีไอ้แถบๆแบบเนี้ยมากั้นไว้ค่ะนะคะดิฉันก็ไม่แน่ใจแต่ดิฉันคิดว่าที่ทำเนียบคงไม่มีใครตายหรอกนะคะ อันนอกจากม็อบไทยจะมีสีสันอย่างที่บอกมาแล้วเนี่ยนะคะม็อบไทยก็ยังเป็นที่จับตาทั่วโลกเลยนะคะหนังสือพิมพ์ต่างประเทศนะคะสื่อมวลชนของต่างประเทศก็ลงข่าวกันพรึบพรับนะในขณะที่สื่อมวลชนของไทยก็ลงบ้างเหมือนกันนะฮะบางสายแล้วก็บางสายก็ลงแบบฝ่ายรัฐบาลบางสายก็ลงแบบ ฝ่ายม็อบอะไรพวกนี้นะคะก็คือแบ่งแยกกันไปนะคะประเทศไทยเราเนี่ยดีมากเลยแบ่งแยกกันนะอย่างสมบูรณาญาสิทธิราชก็คือแบ่งกันไป นะใครชอบใครใครรักใครใครเห็นด้วยกับใครก็ว่ากันไปนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ประเทศไทยก็ดังไม่เบานะคะถึงขนาดมีการทำเรื่องล้อเลียนกันแล้วก็เป็นสีสันอีกเหมือนกันอย่างเช่นนะคะก็คือตำรวจเนี่ยใส่ เสื้อกันฝนนะเสื้อกันฝนสีส้มนะอันนี้อันนี้ไม่ใช่ของก้าวไกลก้าวหน้าอนาคตหมู่อันใหม่อะไรไม่ใช่นะคะเป็นตำรวจค่ะนะคะเขาก็ทำภาพล้อเลียนออกมาซึ่งก็อืมชาวต่างชาติหรือว่าสื่อมวลชนต่างชาติเขาก็คิดไปของเขาแบบนั้นนะคะช่วงของการชุมนุมที่ผ่านมานี้นะคะก็นับว่ามีภาพซึ่งต่างชาติก็ติดตามนะคะแล้วของเราก็ติดตามด้วยเช่นกันนะคะนั่นก็คือภาพของตำรวจนะคะจู่โจมเข้าจับแกนนำนะคะแกนนำ คณะราษฎรนี้นะคะแล้วก็เลยมีภาพนี้ดิฉันชอบมากเลยนะคะมันสื่ออะไร อย่างมากเลยนะคะคุณตำรวจเนี่ยนะคะเป็นผู้พิทักษ์ประชาชนเนี่ยนะคะกำลังอุ้มประชาชนไปเข้าห้องขังนะคะ โดยใช้ภาษีของประชาชนนะคะแล้วก็กระทำการเพื่อสนองความต้องการของเผด็จการอ่าอันนี้ก็คือ ตามที่น้องๆเขาว่ามานะคะคุณเห็นภาพแล้วคุณว่าจริงไหมล่ะหรือบางคนก็บอกว่าสมสมนะคะก็ว่ากันไป อีกเรื่องหนึ่งที่เก็บได้จากการชุมนุมหรือว่าม็อบครั้งนี้นะคะ ก็คือม็อบเสื้อเหลืองนะคะ ม็อบเสื้อเหลืองนี่ดิฉันก็มีความรู้สึกว่า เออมันสอดคล้องกับที่แฮชแท็กของ Twitter มากเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งมาด้วยรถขยะ สองก็คือความคิดก็คืองงไหมฮะ เออกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยในเรื่องของความจงรักภักดีเนี่ยต้องมีการเกณฑ์มานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งซึ่งรัฐบาลควรจะต้องคิดให้ดีนะคะว่าทำแบบนี้มันใช่มันถูกมันจริงหรือเปล่านะคะมันควรเป็นอย่างนั้นไหม เก็บตกเรื่องสุดท้ายที่ได้ภาพมาให้ดูนะคะ ก็คือมีคนลงใน Twitter คนคนนี้เป็นดิฉันก็ว่าเขาเป็นอวตารนะฮะ ก็คือเขาใช้คำว่า Justin ไม่ได้เป็นคนมัวหมองแน่นะคะ as Justin ที เอส ที เอส เนี่ยนะคะใน Twitter นะคะ แล้วก็มีจอห์นวินยูไปนั่งอยู่ใน ม็อบด้วยนะคะอ่ะ บางคนอาจจะรู้จักนะคะจัสตินบีเบอร์เนี่ยนะคะดิฉันก็เลยเอาภาพมาให้ดูว่า มิสเตอร์จัสตินนักร้องคนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ทำไม จึงมีคนมาตั้ง Twitter account ของตัวเองนะคะว่าจัสตินผู้ไม่มีความมัวหมองเนี่ยนะคะอ่ะก็ดูดูภาพจัสตินไปแล้วกันนะคะใครที่ชอบ นักร้องนะหรือรู้จักนักร้องหรือรู้จักใครที่คล้ายๆนักร้องนี่ก็ ว่ากันไป นะคะ อันนี้ก็เป็นสีสันนะของม็อบอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ เราไม่ได้เอาจัสติน คนที่พูดในม็อบมาให้นะคะ แต่เราเอาจัสตินที่เป็นนักร้องมาให้ดูนะก็จะได้เพราะว่าหลายคนก็คงรู้จักเอานะคะ เก็บตกวันนี้ก็เอาเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ subscribe ค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะ สวัสดีค่ะ